สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel บอสหนิงส่งออกตลาด EU นะคะ เจอกันอีกแล้วกับช่องของบอสหนิงที่เติมพลังบวกแล้วก็ให้ความรู้ดีๆ รวมไปถึงการทำมาหากินแล้วก็การทำธุรกิจที่ต่างแดนด้วยนะคะ วันนี้บอสหนิงเอาไอเดียในเรื่องของการพัฒนาตนเองนะคะ เปลี่ยนโลกภายในให้กลายเป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ตั้งแต่วิธีคิด และเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยนการกระทำความมั่งคั่งร่ำรวยของโลกภายนอกจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะนะคะ ถ้าอยากจะรวยเปลี่ยนด่วนสิ่งนี้นะคะ 1. พยายามสื่อสารให้ดีขึ้น การสื่อสารเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ ทุกคน พยายามฝึกในเรื่องของการสื่อสาร เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณสามารถที่จะสื่อสารให้ดีขึ้น และมีความน่าเชื่อถือ ความมั่งคั่งร่ำรวยก็จะตามมาทันทีค่ะ การสื่อสารก็เป็นหนึ่งในนั้นในเรื่องของ branding นั่นเองค่ะ ข้อที่2นะคะ ฝึกให้รอยยิ้มกับคนรอบข้าง แน่นอนค่ะ ไม่มีใครอยากจะคบหาคนที่ไม่อารมณ์ดี หน้าบูด หน้างอ และที่สำคัญนะคะ ไม่เคยแจกยิ้มให้กับคนรอบตัวเลย ข้อที่3นะคะ ฝึกตื่นแต่เช้า บอสหนิงจะเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะว่าตั้งแต่บอสหนิงเกิดมานะคะ บอสหนิงจำความได้ บอสหนิงไม่เคยเห็นคนรวยคนไหนตื่นสายสักคนค่ะ คนที่รวยอย่างแท้จริงนะคะ คนที่เขาสามารถทำเงินหลัก1ล้านไปจนถึง100ล้านได้ พันล้านได้ เขาให้ความสำคัญกับเวลามากๆ เพราะฉะนั้นฝึกตื่นแต่เช้านะคะ พอเราตื่นแต่เช้าเราจะมีโอกาสได้ทำหลายๆอย่างหลายสิ่งนะคะ มากกว่าคนที่ตื่นสาย ข้อที่4นะคะ ฝึกมองโลกในแง่ดี เพื่อที่เราจะได้มีโอกาสนะคะ ลุกขึ้นไวในวันที่เราล้ม การมองโลกในแง่ดีไม่ได้หมายความว่าเรามองทุกสิ่งทุกอย่างโรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะ ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น แต่การที่เราเป็นคนที่คิดบวก แล้วก็มองโลกในแง่ดี มองโลกในแง่ดีก็คือการเข้าใจธรรมชาติของปัญหา และเข้าใจธรรมชาติของชีวิตนะคะ มีการยืดหยุ่น มีการปรับเปลี่ยนให้เป็นไปตามสถานการณ์ ถ้าเราสามารถยืนได้ก็ไม่ต้องนั่ง แต่ถ้าเราสามารถนั่งได้ก็ไม่ต้องยืน นี่คือสิ่งที่เราจะต้องปรับทัศนคติของเรานะคะ ดีที่สุดไม่มีค่ะ แต่มีแค่ดีที่สุดณตอนนี้ จงใช้ชีวิตนะคะ ให้อยู่กับปัจจุบัน แต่ไม่ทิ้งอดีต เพราะอดีตบางอดีตก็สามารถที่จะสอนเราได้ และก็เป็นประสบการณ์ให้เราสามารถนำเอามาปรับปัจจุบันของเรา และแก้ไขให้มันดีขึ้น แต่ก็อย่าลืมอนาคตนะคะ ไม่ใช่อยู่กับปัจจุบันจนลืมว่านะคะ เราจะต้องมีเป้าหมายอีก 5 ปีข้างหน้าอีก 10 ปีข้างหน้าเนี่ย เราจะวางแผนในการใช้ชีวิตอย่างไร แต่การที่คุณจะมีสิ่งนี้ คุณก็ต้องเริ่มต้นจากโลกภายใน ที่อุดมสมบูรณ์ก่อน โลกภายในที่อุดมสมบูรณ์ก็คือการคิดบวกเป็นต้นทุนนั่นเองค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ รักตัวเอง รักเวลา รักสังคม รัก 3 อย่างนี้ได้ ชีวิตของคุณจะดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ข้อที่ 6 มีความสุขกับสิ่งที่อยู่รอบตัวเรานะคะ คนที่มีความอุดมสมบูรณ์จากโลกภายในเท่านั้นนะคะ ถึงจะมองเห็นคุณค่านะคะ กับสิ่งที่มีอยู่รอบตัวแล้วก็โอกาส แต่นะคะ คนที่มีความแห้งแล้งนะคะ อยู่ในโลกภายในอยู่ในจิตใจ อยู่ในความคิดนะคะ มีแต่การคิดลบ มีแต่ความกังวล มีแต่ความวิตกนะคะ คนเหล่านี้ต่อให้ตัวเองยืนอยู่ในแวดวงล้อมนะคะ ของคนที่มีแต่โอกาสหยิบยื่นให้ เขาก็จะมองไม่เห็นโอกาสเหล่านี้อยู่ดีค่ะ คนที่มีความอุดมสมบูรณ์จากโลกภายในเนี่ยนะคะ เขาจะรู้วิธีการในการรักษานะคะ รักษาโอกาสดีๆ รักษาคนดีๆนะคะ รักษาพันธมิตรดีๆ ที่อยู่รายล้อมรอบตัวของเขา ข้อที่ 7 นะคะ คิดอย่างรอบคอบในสิ่งที่ควรระวัง คิดรอบคอบในสิ่งที่ควรระวัง แต่ไม่ใช่วิตกกังวลนะคะ จนขัดขวางนะคะ การลงมือทำของตัวเอง คนที่คิดเยอะจิตตกฟุ้งซ่านนะคะ ขี้เกียจ กังวลเนี่ยนะคะ มักจะ ใช้ชีวิตอยู่กับที่นะคะ ไม่ค่อยไปไหน แต่การที่เรามีความรอบคอบ ระมัดระวังในสิ่งที่ควร นั่นก็หมายความว่าให้ความสำคัญกับบางประเด็นเท่านั้นนะคะ เอาละค่ะนะคะ นี่ก็จะเป็นสิ่งที่บอสหนิงจะแนะนำให้เราสามารถที่จะเอาไปปรับใช้ในการพัฒนาชีวิตแน่นอนแหละนะคะ เราอย่ามองว่า เรื่องเล็กๆน้อยๆเหล่านี้จะไม่มีผลกระทบต่อการเติบโตในชีวิตของเรา เรื่องบางเรื่องเราอาจจะไม่รู้ตัวนะคะ จนกว่าเราจะเจออุปสรรคเหล่านั้น คนนะคะ ตัวเองป่วยยังไม่รู้อาการป่วยของตัวเอง จนลุกลามไปจนถึงขั้น 3 ขั้น 4อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ ความหมายของบอสหนิงก็คือ การที่ชีวิตของเราอยู่กับที่บางครั้ง ถ้าเรามองย้อนกลับมา แล้วก็ไล่มาทีละข้อเนี่ยอาจจะเจอบางข้อที่เราอาจจะต้องปรับนะคะ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของเราให้ดีขึ้นค่ะ เอาละค่ะนะคะบอสหนิงขอฝากไว้เพียงแค่นี้ ไว้วันหลังบอสหนิงมีเวลาจะรีบมาลงคลิปนะคะ ดีๆ แบ่งปันให้กับทุกคนอีกเช่นเคยค่ะ สวัสดีค่ะ